พี่ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี
การบ้านที่กูให้มึงไปสำรวจประสบการณ์มึงได้ทำหรือเปล่า
อ๋อนางเล่นแบบแววตาไม่มีความรัก
ทำแล้ว แต่ทำไมตะกี้ที่กูดูกูรู้สึกว่าเหมือนมึงแค่ทำตามคิวที่บทมันเขียนไปเรื่อยๆ เอ๊ะกายนี่คือ logbook สำหรับนักแสดงนะ
ล็อกบุ๊ก
พี่อยากให้พวกเราจดสิ่งที่พวกเราทำกันในเวิร์กช็อปทั้งหมดทุกจะเป็นความลับนะ
โอเค
เพราะว่าจะมีพี่คนเดียวที่ได้อ่าน
อ้าว แต่ก็ดูเหมือนพี่ใจไม่มีอะไรแล้วนะ
อืมอืมอืม
หรือ
แล้ว ที่มึงบอกว่าจะไปดูละครนี้ ไปดูกับโอเอล
อืม
นั่นนะ
หลอกถามหรือเปล่า
ทำมาถาม
ตอนแรกที่เราอ่านบทละครของพี่ใจ เราเคยสัญญากับโอ้ว่าถึงโอ้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน เราก็ยังจะรักโอ้เหมือนเดิม
จริงเปล่า
แต่
แต่เอาเข้าจริง
นั่น
พอไปดูละครคนเดียวทีไร
อืม
ในใจมันก็คิดเรื่องไอโอ้ทุกที
แล้วหนูได้ชวนเขาไหมลูก
แล้วกลายเป็นว่าหลังๆเราเริ่มไปโฟกัสเรื่อง
ก็เธอไม่ชวนเขาอะ
ชวนยัง
เล็กๆที่โอ้มันทำมากขึ้น อย่างเรื่องที่โอ้ขอที่บ้านซื้อรถขับไปเรียน
เย็ดดู
โห
หรือเรื่องแฟชั่นที่
นี่โอเอลหรือพีพีคะ
<laughs>
โอ้
สวยมาก
แอเรียลของแม่
ดีเลิศโอ้ย
บทอะไร
สวยที่สุด
ชอบ
คิดไปเลย เพราะโอ้มันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
inner ลงจากรถคือ
จริง
ชนะ
แล้วเวลาเห็นคนอื่นแต่พอเป็นโอ้เอ๋วทำ
ควีนมาก
อืม
เรากลับรู้สึกแปลกๆ
ทำไมอ่ะ
เต๋มันเป็นคนยังไงวะ
เขาค่อยๆกลายไปเป็นคนอีกคน
อยากเขย่าแขนอะ
ที่เราไม่รู้จักมาก่อน ถึงเราจะรักโอ้มาก
เธอคิดไปเองหรือเปล่า
แต่ก็ต้องยอมรับว่า ความรู้สึกบางอย่างของเรา
อืม
เขาอารมณ์ดีทำไมพูดเขาอย่างนั้นน่ะ
ได้งานปริ้นแอดมา
เออ
น้องได้แอร์
มัมหมี่ตบมือ โดยพร้อมเพรียงกัน
สวย
สวยค่ะ
สวยมากน่ารักมากอืม
สวย จริง
สวยจริงๆ
หมายถึงมึงอะ
ๆก็สวยไง
เอ้ย
ชมแค่เนี้ย
เอ้า ก็มันสวยอ่ะจะให้ชมอะไรอีกอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
งานหรือ งานหรือคนคะ
สูตรอะไรอะ
ห้ามดู
เป็นความลับเด้อ
logbook อ่ะเอาไว้จดบันทึกการเวิร์กช็อป
กับแฟนเป็นความลับปะ
อ๋อที่สิทธิ์พี่จ่าย
เออ
นั่นนั่น
นั่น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 
นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่น
นั่นฉันว่าแล้ว
ทำไมวะ
logbook เขาห้ามคนอื่นอ่าน
ประโยคสุดท้ายไม่ได้เลยลูก
เสียใจนะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ
ไปดูละครมาเหรอ
ละครโรงเล็กอ่ะ มึงไม่ชอบหรอก
รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ
อืม
เออ
อืมชวนยัง
จริง
ถึงชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอ่ะ
อย่าคิดแบบนี้
ถูกปะล่ะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกไม่จริง
ไม่ต้องมายิ้มหล่อด้วยไม่ใจอ่อน นั่น
เสียใจนะเว้ย
ตั้งแต่กูเลิกเรียนละครนะ กูรู้สึกว่า กูไม่มีอะไรจะคุยกับเขาอะ กูรู้สึกว่ากูกับเขาอะมันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะ หรือกูคิดไปเองวะ
คนที่คิดไปเองกว่าหนูคือแฟนหนูลูก
มาแล้ว
โทษนะครับ
กูทำตัวเหมือน
ผมชื่อแฮมนะ
มันอยู่ในโต๊ะ มันนั่งอยู่ในโต๊ะมาแล้ว
จริง
มาแล้วมั้ง โอ้ยไม่ให้เว้ย
ยังไม่สะดวกอะ
ตบมือ
ลูกสาวแม่น่ารักที่สุด
เขาขอไอจีเฉยๆหรือเปล่า
เอาก็ไม่ให้ก็ถูกแล้วไง
เอาเหรอ ได้
เอออันนี้
เหมือนเขาฉันว่าเขาอะอยากทำให้เห็นว่าโอเอ๋วแบบ
ฟอไว้
ไม่ได้แบบ
ใครไม่อยู่ในจีรู้
ไม่ได้นี่ไปทั่วนะ
เอ
ไม่ได้แบบ
เออ
อ
อะไรป่ะ
นี่อะไรอะพี่
เราบวย คือมันมีในเรื่องอ่ะ พี่ก็เลยเอามาใส่ไว้ในโปสเตอร์
ผมว่ากิมมิคเรื่องเล่าบวยอะ
อืม
เรามาเติมเป็นดีไซน์ได้พี่
ไม่ใหม่อ่ะ
ให้ผมทำให้ไหมพี่
คนหล่อคนสวย
เปิดผมนะดีมาก
บิวกินใช่ป่ะ
ใช่
ต้องหยุดหล่อเนี่ยต้อง
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
หยุดทรงนี้ก่อน
ขับพอส
ไอโอ้มันทำพวก artwork อะไรพวกนี้สวยเลยนะพี่
ขนลุกเลยอะ
จริงเหรอ
แม่เอาใจออกไปได้ไหมไม่ชอบเลยอะ
วันต่อ อีก2 เดือน
คือกูวางใจมาแล้วว่า
โอ๊ยสบายพี่
ว่าใส่เริ่มมาดีละ
เหลือ
เออเริ่มแบบไม่มีอะไรหรอกมั้ง
งั้น ขอบคุณมากนะพี่ฝากไว้แล้วกัน ดรีม เริ่มได้
เราขอจับไหล่เรย์ได้ไหม
ได้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีโตแบ็คเหรอ ฮะ คิดใหม่สิ
พร้อมค่อยเริ่มนะ
คิดสิ
หนึ่งเต๋
โอ้ยอยู่จากข้างหลังเหรอแม่ เกลียดก่อนที่พวกมึงชะโงกจอ เฮ้ย นาดาวหุย แม่มึง
มันไม่ชัดอะมันไม่ชัด
แม่ที่ชายหาดวันนั้นที่น้อง
โทษเหรอพี่ใจ
เฮ้ย
กูจำเซ็กครั้งแรกของโอเอลไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ย อีเชี่ยพีกว่าเราอีก
เนี่ย
คือมันนานมากแล้วอะ
อ๋อไม่ไม่ก็
มันตอนนี้ก็ ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆ
มันเลยนึกไม่ออก
อุ้ย เฮ้ย
พี่ใจ
พี่จ๋า
เนี่ยแม่
สู้นะ
เนี่ย มึงถ้ารุ่นน้องมาปรึกษาเรื่องเนี้ยเราต้องไม่เครียดป่ะอ๋อหรือเครียดที่น้องเล่นไม่ได้
แล้วคือ แล้วความที่กล้องแพนแล้วแบบจดจ่ออยู่ที่พี่ใจอะนานๆอะ
ใช่ ใช่ว่าใจอะแสดงอารมณ์แบบนี้อะ
ใช่คือมันทำให้เราสงสัย
หรอเจออะไรปะเนี่ยไม่นะ
แกกูกลัวจะเจออะไรสักอย่างอะ
ไม่หรอก
อืมพวกเอ๋วด้วย
อยู่ใคร เฮ้ย อยู่คนเดียวเหรอ
ไม่กำลังน่าจะนัวกันอยู่
เออตอนนี้แหละจริงปะเนี่ย กับใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ครู เฮ้ยใช่ปะวะ
อาจารย์ใช่ไหม
ใช่อาจารย์ปะเนี่ย
ทำไมฉันรู้สึกว่าเป็นอาจารย์
อาจารย์ที่เอาใจไปเป็นผู้ช่วยอ่ะ ว้าย ยี่เตะหลบไม่ทันจริงๆทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากโอ้ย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  เขานิ่งเนาะเขาเล่นนิ่งเนาะ
อืม
อืม
แม
โอ้ยเอ็นดู
่
ถ่ายรูปเราหนึ่งกลุ่ม
อะไร
ยังไง
อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เข่าชนแล้วไม่เอาออกป่ะ
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
หน้ากูเมื่อกี้คือเหมือนเตะเลย
ไม่เข้าใจแล้ว
ใช้ได้
เขาไม่คิดจะคุยเรื่องอื่นกันเลยเหรอ
มึงมีความ
เออนั่น
เนาะ
คิดหรือความรู้สึกอื่นอีกไหม
น่ะดิ
เฮ้ย
พี่ใจ
ว่า
พี่ใจอยากได้อะไร
ที่กูนั่งอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ส่วนเนี้ย จานโปรดกู กูเห็นมึงตักกินบ่อยๆกูก็ดีใจนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ที่มีคนชอบเหมือนกูอะ
นั่น มึงตอนนี้กูระแวงเต๋มากกว่าพี่ใจอีก
อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเรา
ใช่
เฮ้ย
ยัง
หยุดทำตาหวานเดี๋ยวนี้
สายตา สายตา
ไหนลองมองนี่
เฮ้ย
ทำไมเขาต้องแบบ
มึงสังเกตอะไรได้บ้าง
เสียงหรือแบบมัน
ใส่ซาวแบบอืม
เออแล้วแบบโทนเสียงที่คุยกันแล้วสายตาอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่เอา
แอบเซอร์ไพรส์นิดนึง ที่มึงติดกินเค็มเหมือนกูเลย ก็เลยแอบขำในใจ
เหมือนแล้วหนึ่ง
อะไรอะ อะไรเหมือนเหมือนกันอ่ะเนาะ
มึงแกล้งบ้าเลยได้ปะ
เหมือนแล้วหนึ่ง
ไม่อยากดูแล้ว
โทรศัพท์เข้าจ้า อันนี้สอง
ใช่ แม่ก็ถามเหมือนกันคำเนี้ย
อ้าวลบทำไมอ่ะ
โอ้ยนั่น นั่น นั่น
เฮ้ยมันมีอะไรเต๋ ทำไม
เอมคนเรามันไม่ได้คิดมันจะโกหกทำไม เนี่ยฉันพูดผิดไหมถ้าไม่รักก็เลิก อย่าบอกว่าลูกทำงาน
ลูกทำงานให้
ใช่
ละคร
โอ้โห่
ทำงานอยู
อะไร
อ่ะชวนดู
เออ
เฮ้ย
ฉันจะจ้าง
วิว โทรหาคุณตำรวจ
เขาก็ มาชวนกูทำเหล้าบ๊วย
กินได้ปะสั้น
แล้วเขาก็มาถามกูว่า อีก10 ปีข้างหน้าใจว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
เหมือนความรัก
แบบ สติแตกเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เออ
เพราะกูไม่เคยคิดมาก่อนเลย
อ่า
ว่ากูจะต้องอยู่กับคนคนนี้ ไปอีกนานแค่ไหน
เธอมาเสียมเตะทำไมเนี่ย
แล้วกูก็ตัดสินใจไปบอกเลิกเขา สำรวจประสบการณ์ความรู้สึกของตัวเอง ถ้ามึงจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
แรง
มันยังมีอีกวิธีนะ
ยังไง
ทำไม
เมย์เขาบอกกูมา
ทำไม ร้อง
ที่แล้ว สร้างอันใหม่ทำไปเลย
อันมา
อีพี่ใจ ยังไง
แม่ไม่ได้อ่ะ
กับคนเดิมหรือยังไง
วันนี้มึงก็
อ๋อ
กลับไปหาโอเอ๋ว
เฮ้ยจะให้มาทำอย่างนี้พอลองไม่ได้ป่ะ
ทำให้เหมือนตอนมึงมีเซ็กครั้งแรก
อ่ะโดนจับละ
เฮ้ย
ลุงยาม ทางนี้ค่ะ
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
แกเขา
ไม่ต้อง
จับมือด้วย
จับมือกันน่ะ
จูงมือ ปล่อยมือเดี๋ยวนี้
เขาจับมือกันแกแล้วมันจะเป็นจังหวะใกล้ชิดปะ
อุ้ย นั่นนั่น
หันมาสิหันมาสิ
เอม มึง
เต
โอ้ยตายห่า
โอ้โห
เธอรู้สึกอะไรอ่ะ
ตายห่า
รู้สึกแล้วแหละ
ใช่ฉันบอกแล้วว่าไม่รอดเรื่องความรู้สึก
เตะมันรุนแรงอยู่แล้ว
โห
มองอะไรขนาดนั้นเล่า
เฮ้ย
แต่อย่าเพิ่งใจเย็นแต่ตั้งสติก่อน
มันไม่เคยมีสติอยู่แล้วตั้งแต่part แรกอะ
เจ้าขยาว
ไม่ต้องเลยนะ
อุ้ยอุ้ยมันยังไงสิมันยังไงนะ
ตอนแรกบอกจะนอนหอไง
อืม
มึงถ้าเป็นตอนปกติกูกรี๊ดแตกแล้วนะ
โอ้ตอนนี้กินไม่ออกเลยอ่ะ
ตอนนี้กูแบบซึมจริง
ซึ่งเหมียนหมา
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> น่ารักอ้าว
เขินอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ่าย ซีนทะเลให้ดูอ่ะแม่มา โอ๊ยตายหาแล้ว
ขนลุก
ตายหาแล้ว
ภาพมันสวยไปหมดเลยอะแล้ว
ใช่ใช่ แม่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นบิวกินกับพีพีซีนนี้อ่ะ
โอ้ สู้นะ KFC บอกสู้ๆนะ
แม่แต่ฉันก็ไม่ชอบใจที่นางกลับมาทำตามที่พี่ใจบอกนะ
ใช่ใช่ ฉันก็รู้สึกว่าอย่างนั้น กูกิ่มมาก
เธอเข้าใจไหมด้วยความที่มันเป็นบิวกินพีพีอ่ะ
แบบนี้นานแล้วเนาะ
อืม
ก็ กอดกันแบบนี้ไง
อืม
รู้เมื่อคืนนี่แหละ
รวมเมื่อคืนด้วยแหละ
เมื่อคืนด้วยแหละ
ห่างกันนานๆอะ กลับมาทำแล้วรู้สึกเหมือนครั้งแรกเลย
อืม รู้
ไม่เลยนะไม่ได้ยินนะ
เขินอ่ะ
น้องถามว่าพูดอะไรนะ
น่ารัก
เสร็จแล้วหลังเราซ้อมเสร็จอะ เราไปกินข้าวกันไหม
โอ้ยลูกน่ารักอ่ะ
แสนดีที่หนึ่ง
อืม
ได้สิ
โอ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างใช
จริงโอ้ยแบบไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
่
เย้
ท่าเดิม
วันนี้ลูกพี่
ท่าเดิมเลย
จริง
อารมณ์ดีค่ะเด็กๆกินเลยลูก
เย้
เสียงภู
ทำอะไรมา ลมดี
เราบวยก็มา
เราบวย
เขาจะกินกันไหม
อะไร
กินอะไร
เหล้า เหล้า เหล้าบุย
เราบ๊วยอะ ตอนแรกกูกะว่าจะเอามาให้มึงลอง
มึงตั้งใจปะเนี่ย
ก็ลืมไปว่ามึงไม่แดกเหล้า
แม่ถ้าโอเอ๋วมาถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วโอเอ๋วมา
ค่อยๆจิบนะ หวาน แต่แรงใช้ได้อยู่
อืม
มันคงไม่ละครไทยขนาดมั้ง
หรอ
ไม่รู
แต่นาดาวนะ
้ เราคงไม่ทำมั้ง พอ
ต้องหาทาง
สุราเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
เธอกำลังจะก่ออาชญากรรมเหรอ
มันก็ขนมเหมือนกันนะ
ครูค่ะเขากินเหล้าบนตึกค่ะ
ฉันจะจ้าง
โหลเนี้ย6 เดือนแล้ว และอีก6 เดือนข้างหน้ารสชาติมันจะเปลี่ยนไป
เฮ้ย มึงมันเอาเหล้ามาสื่อกับไอ้นี่ป่ะเนี่ย
ความรักเงี้ยหรอ
ความสัมพันธ์อะ
กูลองไปค้นความทรงจำมาดูนะ
พูดดีๆนะ
เนี่ย ว่าละ
พูดดีๆนะ
ลองปะ
เฮ้ย ฮะ
หมายถึง ลอง ทำแบบฝึกหัดนั้นนะ อีกรอบหนึ่ง
หมายถึงยังไงอะแก
อ๋อ ไอ้นี่กูพูดไม่ถูกที่เล่นกับผู้หญิงอ่ะ
ก็ได้นะ
โอ้ย แต่ว่าคนกับผู้หญิง
เดี๋ยว
มันก็แบบชิดเนื้อชิดตัวอยู่นะแม่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย กูไม่อยากดูแล้วอ่ะ
นั่น ไม่ชอบอยากให้ลูกเลิกกับแฟน
มา
มึงเขาไม่ได้รักลูกเราแล้วแหละ
กูขอมือไปแตะไหล่มึงได้ปะ
ได้
อี
มันร้อนไปหมดแม่ตอนเนี้ย
อีเต๋
ไม่มียาดมแถวนี้เลยเหรอ
เออ
อยากได้ยาดม
กูขอจับแขนมึงคืนเลย
อืมไม่ต้องขอแล้วได้ไหม
แม่ไม่ชอบเลยอ่ะ
กูไม่อยาก
มี
กูกลัว
แม่ดูดิ
แกดูสายตาเต๋ดิ
อีเชี่ย
กูขอ
เฮ้ย
เลื่อนมือไปแตะคอมึงได้ปะ
เลื่อนมือไปจับเอวมึงได้ปะ
คันหัว
เฮ้ย
กูขอ
เฮ้ย
เลื่อนไปโอบมึงจากด้านหลังได้ปะ
มึงเดี๋ยวมันเป็นคิสซีนไม่ใช่หรอ ใช่ไหมแม่ อีชิบหาย อีเหี้ย
คือเตะไปแล้วไง คือแบบสายตรงสายตา
มึงมันอินกับละครหรือมันอินกับพี่ใจวะ
เออ
ตามแล้ว
เฮ้ย ขอจูบอีสัส
ขอเอา หน้าวางตรงคอมึงได้ปะ
โอ้ยอีเหี้ย โอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะ
ปล่อยใจเหรอปล่อยตัวเหรอ
ปล่อยใจแล้วแม่ไอ้เหี้ย
แม่ แม่ เต๋
มึง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
กู
เต๋กำลังจะสร้างบทใหม่เหรอ
ขอมองหน้ามึงได้ปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
ทำได้อ่ะ
จูบมึงได้
เต๋
อี มึง เฮ้ย
ถามว่ามึงจะส่งเนี่ย
นั่นไง
จะให้มันทำสไลด์
เออ
อุ้ยแก
เนี่ยกำลังขึ้นไปหาไอ้เต๋
ลูก
ว่าประมาณ
แกแต่ฉันอยากให้เขาเห็น
ทุ่มหนึ่งมั้งน่าจะถึงคอนโดอะ
โอ๊ย
ไม่นะลูกแต่
เห็นไปเหอะ เฮีย แม่
โอ้
มันแรงมากเลยอ่ะ
มันดูดดื่มอ่ะ
มันดูคือ
มันยิ่งกว่าตอนจูบกับโอเอ๋วอีก มึงใครมาเห็นก็ใครจะเชื่อว่าเป็นแสดงวะ
เปิดเลยลูกเปิด แต่จมูกสวยเนาะ
แม่
ดี
เฮ้ย
ดีอะไรล่ะ
มึงทำได้แล้วนะ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
หรอ มึงเขาก็ต้องรู้อยู่แก่ใจ ว่ามันนอกไปกว่าบท
เนี่ยแล้วลูกก็ต้อง
พรุ่งนี้มาลองกันอีกไหม
ตีกับตัวเองอะสับสนกับ
อยากสัมภาษณ์คนเรียนการละครเลยอะมึงว่าแบบ
แม่มันไม่ใช่ ความรู้สึกมนุษย์อะ
เนี่ยเขาก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะคิดว่าแบบ
ซ้อมละคร
ซ้อมละครมา
ซ้อมบ้าอะไรขนาดนั้นโอ้โห
จับปากเหรอจับทำไม
ช็อกไงมึง
อ๋อ ว่าแบบกูแทนมันลงไปเนี่ยเหรอ
หรอ
หรือคือเมื่อกี้กูปล่อยตามอารมณ์
แกลูกน่าสงสารมากเลยอ่ะโอ้โหปล่อยเกิน เชิญค่ะ
เอาแม่เริ่มเลย
ฉันเหรอ
ใช่ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ดู EP นี้จบ
ฉันทำใจมาพอประมาณ คิดว่าทำแล้ว
หลังจากที่ดูจาก teaser แล้วเนี่ย
ใช่ทำใจมาก่อนก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
ใช่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
ถูกคือก่อนหน้านี้กลับไปดู part 1มาทำความเข้าใจใน character เต๋มากขึ้นคิดว่า ถ้ารู้อย่างเงี้ย <laughs> จะไม่ให้ลูกคบกับเต๋ตั้งแต่แรกเพราะว่าแบบมี part 1อะเต๋เคยพูดว่า เราชอบตาลเพราะว่าตาลแบบ
มี
เป็นคนมุ่งมั่นที่จะทำความฝันให้สำเร็จก็เลยชอบตาลอะไรเงี้ยเหมือนเขามาเว
อืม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  เขาเหมือนเป็นคนแบบว่าคลั่งไคล้ในคนที่คลั่งไคล้อะไรมากๆอีกทีหนึ่งอะแบบหมายถึงว่าเขาชอบคนที่คลั่งไคล้อะไรแบบ
อืม มี passion ที่แรง
ใช
เออ่
กล้า
แล้วเขาก็เอา
เหมือนที่เธอถามอะรักที่อะไร
ใช่ใช
ใช
เออเหมือ่นเธอถาม
่
แล้วเหมือนเขาก็เอา
ว่ารักที่อะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะเอาความรู้สึกทั้งหมดของตัวเองอ่ะ
ไปผูก
ไปผูกกับคนอื่นที่มัน
ใช
อ่าใช่ใช่ใช่
่
ที่แบบทุกอย่างต้องเหมือนเราอะ
ใช
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เห่มือนแยกแบบแยก
อืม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 
เอออันเนี้ยแฟนนะและอันเนี้ยสิ่งที่แฟนรักอะไรเงี้ยไม่ได้เลยทุกอย่างแบบ
พอแบบเฮ้ย
รวมกันหมด
แฟนไม่รักเหมือนเราแล้วอะเฮ้ยแฟนเปลี่ยนไปว่ะเหมือนเขาเป็นคนไม่เข้าใจโลกอะ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เลยทำให้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อแฟนอะเปลี่ยนไป
โดยที่เขาคิดว่าแฟนอะเปลี่ยนไป
เออเปลี่ยนไป <laughs> กู
แต่จริงๆอะโอเอ๋วอะ character แบบเหมือนเดิมมาก
เหมือนเดิมตั้งแต่ part แรกเลยเป็นคนแบบนี้ใช
น้องไม่เคยหลุกหลิกหวั่นไหวเลย
ลูก่ฉันน่ารักมากเสมอต้นเสมอปลายเสมอไป
จริงๆอันนี้แบบ
เราจะคิดว่าโอเอ๋วเป็นคนที่รักมากกว่า
จริง ใช่ลูกฉันรักเขามาตลอด
อืม ใช่รักมากกว่า
แต่คือถ้ามองจริงอะคือโอเอ๋วก็ รักแบบที่คนปกติเขารักอะ
ใช่ใช่
เออ
นึกออกไหมแต่เต๋อะ
คือโอ้ยปกติ
เออ ใช่โอเอ๋ ปกติแต่เต๋คือแบบอะไรวะอย่างเงี้ย
เตะหวั่นไหวแบบ
ใช่คือสกาจะบอกว่าที่ให้เรื่องเขาทำให้เต๋นอกใจอะแบบไม่ผิดหรอกเพราะว่าเหมือนเขาปรุงว่า character เต๋มันหวั่นไหวง่ายอยู่แล้วอะ
อืมอืมอืม
เหมือนพอเขาอยู่ใกล้ใครที่มีความชอบเหมือนตัวเองอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
เออเออ อืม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 
เฮ้ยหลงไหลไปในสิ่งนั้นอะซึ่งทำให้เราคิดแล้วว่าตั้งแต่แรกที่เขารักโอเอ๋วเพราะอะไร
ใช่ อืมอืม
ฉันกำลังคิดถึงว่าเป็นตัวเองอะเวลาที่เราทำงานแล้วมีคนชอบเหมือนเราแต่เรามีแฟนแล้วนะเรามีคน
อืม
เราก็แค่แบบชื่นชมปะวะเฮ้ยเหมือนคนนี้มันชอบเหมือนเรานะ
ชอบ เออถ้าแบบว่าอุ้ยคนนี้เท่จังแบบพี่แม่งแบบ
ทั้งที่แบบแฟนตัวเองดีกับเราขนาดนั้น
เออแล้วทำไมเตะเป็นอย่างนั้นวะ
จริง
เตะ
อืมอืมอืมอื
<laughs> กลับไปแบบเออทำไม
ม
จริง
เป็นอย่างนั้นแต่เดี๋ยว
แล้วเธอว่าต่อจากนี้ เอาในมุมว่าอยากให้เรื่องไปทางไหนดีกว่าไม่เราจะไม่เดาเรื่องนะว่าถ้าเป็นคือถ้าเราเป็นโอเอ๋วอย่างเงี้ย
อ่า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 
มันก็
EP ต่อไปเนี่ยที่ไอ้นี่มาที่ถามแบบเริ่มถามละรัก
แม่ว่าเต๋รู้สึกผิดไหม ฉันว่าผิดนิดนึงถึงไปทำอย่างนั้น
รู้สึกผิดเพราะว่าดูจาก ตัวอย่างของตอนหน้าที่แบบสายตาที่ไปหอมหอมหัว
ใช่ใช่ คือ
อืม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 
เราเชื่อว่าเต๋รู้สึกผิดแต่เราไม่เชื่อว่าเต๋จะเปลี่ยนตัวเองได้อะ
ใช
อ่าใช่ใช่ใช่
่
ถูกไหมแล้วถ้าโอเอ๋ว
ก็คงรู้สึกผิดแล้วก็ ถ่ายถ่ายไปถ่ายถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดว่านะ
ใช่แล้วถ้าโอเอ๋วแบบ ไม่รู้นะถ้า ต่อไปจะแบบยังไง
อืม
แบบน้องจะต้องเจ็บอีกไหมอะแม่คนเป็นแม่อะ
อย่างนี้
จริง
อย่างที่พูดไปฉันว่าน้องอ่ะกำลังตีกับความรู้สึกตัวเองอ่ะว่าแบบเฮ้ยหึงได้ปะวะเพราะว่า
เขาทำงานจริงไหม
เขาทำงาน
อืม
เออ
เขา
อืม
แล้วด้วยความเป็นโอเอ๋วอะ
ซ้อมเออใช่ลูกเราแสนดีไง
คือน้องพยายามจะใช่น้องพยายามจะเข้าใจทุกอย่างอะ
จะทำความเข้าใจแต่ก็เสียใจนะมันก็เหมือนจะเกินไปนิดนึงอ่ะเออ
ใช่ อืมอืมอืม
ใช
เราเป็น่แฟนเราก็แบบเฮ้ยเกินไปปะวะเราคิดนะฉันคิดนะฉันแบบ
ก็ทำไมต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นฉันฉันรับไม่ได้อะถึงจะเป็นงานมันก็เกินไป
ไม่ได้นะ เออเออ แต่ลูกเราไงแต่ลูกเราแสนดีอ่ะเอีอ
ลูกแสนด
แต่แทนว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมละ
ใช่ แล้วก็พี่ใจคิดว่าพี่ใจก็มีบทบาทประมาณหนึ่ง กำลังคิดว่าพี่ใจอาจจะแบบ
ตัวแปรสำคัญ
ใช่ คือไม่รู้ว่าเขาทำเพื่อ บิวบิวบิวเตะเพื่อทีสิสของตัวเองหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้
เพราะว่าเขา
เออ
สำคัญ
ก็ไปจูบกับคุณครูเหมือนกันคือก็เลย
ใช่
เออ
ไม่รู้ว่า
เออ
เนี่ยรอตอนหน้า
แต่อาจจะเจ็บเอง
ใช่
โอเค
อืม
เจอกัน EP หน้าค่ะทุกคน
เย้ขอบคุณพระธรรมสงฆ์